สวัสดีค่ะ นมัสเต เชื่อว่าหลายคนนะคะ คงเคยฝึกท่ายืดเส้นหลังขาที่ชื่อว่า paschimottanasana กันแล้ว เราก็จะฝึกแบบนี้ใช่ไหม ยืดสองแขนขึ้น แล้วเอามือไปแตะที่ปลายเท้า เอาศีรษะไปแตะที่หน้าแข้ง ก็ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษนะคะ ก็ดูเหมือนเป็นท่ายืดปกติ แต่จริงๆแล้วค่ะ อยากให้หลายๆคนนะ ลองมาฝึกวิธีนี้กันดู จะรู้สึกเลยว่าได้ยืดได้จี๊ดจ๊าดมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะใช้สแตรปหรือว่าเชือกโยคะนะมาคล้องไว้ที่ฝ่าเท้า กระดกปลายเท้าเข้าหาตัวเองนะ หายใจเข้าเราจะเก็บหน้าท้องเข้าไปยืดเหยียดหลังยาวๆ หายใจออกนะคะ โกงหลังเข้าไปลึกๆก้มหน้า รอบที่2หายใจเข้านะคะ เราจะกระดกก้นนิดนึงยืดหลัง หายใจออกเก็บหน้าท้องโกงหลังค่ะ รอบสุดท้ายหายใจเข้ากระดกก้นไว้ยืดอกนะ จากนั้นยืดอกค้างไว้ค่อยๆพับลำตัวลงมาโฟกัสให้หน้าท้องของเราลงมาราบกับหน้าขาก่อนนะคะ ถ้าใครที่อยู่ตรงนี้ได้จะรู้สึกว่าเส้นหลังขาจี๊ดจ๊าดมากเลย ก็ค้างอยู่ที่ตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ายังไปได้อีกนะคะ เลื่อนนิ้วไปเกี่ยวที่นิ้วหัวแม่เท้านะ แล้วค่อยๆลดหน้าอกลงมาแตะบริเวณหัวเข่าค่ะ หน้าท้องจะไม่แยกจากหน้าขา หน้าอกของเราจะไม่แยกจากหัวเข่านะคะ ต่อไป step สุดท้ายเข้าท่าให้เต็มเลย ก็คือเอาใบหน้าของเรามาแตะไว้บริเวณหน้าแข้งแบบนี้นั่นเองค่ะ ยืดหลังให้ยาวๆนะคะ ล็อกแกนกลางลำตัวแล้วก็ต้นขาของเรานะคะ เราก็จะได้ยืดเส้นหลังขาแบบจี๊ดจ๊าดมากๆเลยสำหรับใครที่รู้สึกว่าก็ไม่เห็นมีอะไรพิเศษไม่ได้ยากอะไรอะมาลองต่อบล็อกกันไปเลยสัก2ก้อนนะคะ จะใช้ก้อนเดียวก็ได้นะ แต่เกลือขออนุญาตไปให้สุดเลยนะคะ ด้วยกัน2ก้อนเนาะ เอามือจับที่บล็อกไว้นะคะ เอามือดึงบล็อกเข้าหาฝ่าเท้า แล้วพับลงไปแบบนี้เลย ยืดหลังเก็บสะดือเข้าไปลึกๆนะคะ แล้วเราก็จะได้ยืดตั้งแต่ข้อเท้าด้านหลังเส้นหลังขาสะโพกไปจนถึงแผ่นหลังของเราเลย ให้เข้ากับชื่อท่า paschimottanasana นะคะ หรือว่าปัจฉิมแปลว่าทิศตะวันตก การยืดในทิศตะวันตกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นท่าแก้ของ paschimottanasana นะคะ ก็คือ reverse tabletop นั่นเอง วางฝ่าเท้าลงนะคะ วางฝ่ามือลงแล้วค่อยๆยกสะโพกขึ้นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นท่าแก้นั่นเองค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย